สวัสดีค่ะ ชื่อพี่มุกนะคะ ก็น้องๆอาจจะรู้จักจากหนังสือเลคเชอร์สรุปเข้มชีวะมปลายนะคะ เล่มสีน้ำเงินรูปหัวใจนะคะ ที่คุ้นๆกันนะคะ ก็พี่มุกนะคะ จบชั้นมปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะ แล้วก็ปริญญาตรีจากคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะโครงการ สอวน นะคะ เป็นโครงการที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของน้องๆมปลายนะคะ ที่ถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ ให้เก่งในด้านนั้นๆโดยเฉพาะเลยเพื่อเป็นตัวแทนระดับประเทศนะคะ ไปแข่งเป็นระดับประเทศระดับโลกเลยค่ะ ก็มีหลายวิชาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวดาราศาสตร์นะคะ ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองสนใจด้านวิทยาศาสตร์ด้านไหนอยู่นะคะ ก็ไปลองสอบกันได้ค่ะจริงๆโครงการนี้เหมาะที่สุดก็น่าจะเป็นชั้นมปลายนะคะ แต่ถามว่าถ้าไม่มีพื้นฐานเลยแล้วไปสอบได้ไหม จริงๆแล้วพี่มุกก็แนะนำว่าอยากให้มีพื้นฐานสักนิดนึง ไปลองสอบดูค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสอบผ่านนะคะ ก็จะได้มีโอกาสเข้าไปเรียนในค่าย สอวน ไปเรียนลึกลงไปเลยในวิชาที่เราชอบค่ะ ยังไงแล้วถ้าเกิดว่ามีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานเนี่ยไปลองสอบดูก่อนก็ได้ค่ะเอ่อชีววิทยาตอนนั้นเป็นวิชาที่พี่มุกชอบมากๆเลยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกับสมมุตินะคะเอ่อเคมีฟิสิกส์ชีววิทยาเนี่ยมันเป็นวิชาที่พี่มุกเรียนแล้วจับต้องได้ เข้าถึงวิชาเนี้ยได้ง่าย รู้สึกว่าวิชาเนี้ยมีคอนเทนต์ให้พี่มุกอะได้เขียนได้จดได้วาดรูปได้ทบทวนแล้วมันสนุกค่ะ พี่มุกก็เลยชอบวิชาชีวะเป็นพิเศษตอนนั้นเนี่ยเป็นวิชาที่นั่งอ่านเป็นประจำค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะสอบวิชาใดวิชาหนึ่งเนี่ยจะสอบเป็นวิชาชีวะเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ตอนนั้นก็ทราบมาด้วยว่าถ้าเกิดว่าได้เข้า สอวน แล้วเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ไปเรียนชีวะเชิงลึก แล้วก็สามารถยื่นเข้าคณะวิทยาศาสตร์จุฬาได้ด้วยค่ะ พี่มุกก็เลยเลือกเป็นวิชาที่ตัวเองถนัดค่ะวิธีการเตรียมตัวตอนนั้นก็ทั้งเรียนพิเศษแล้วก็ทั้งอ่านหนังสือเลยค่ะ ช่วงประมาณมสี่มห้าเนี่ยเป็นช่วงที่พี่มุกเรียนกวดวิชาวิชาชีวะค่อนข้างเยอะเรียนกวดวิชาด้วย แต่ว่าสิ่งสำคัญมากๆเลยคือเรียนมาแล้วอะค่ะ ทั้งเรียนในห้องทั้งเรียนพิเศษ เราต้องเอาเนื้อหาที่เราเรียนนะคะมาย่อยให้มันเป็นภาษาของเรา ตอนนั้นน่ะพอเรียนพิเศษเสร็จใช่ไหมคะก็จะมีรูปมีคอนเทนต์มีข้อมูลอะไรต่างๆเยอะมากเลยเรียนในห้องก็เหมือนกันครูก็จะให้ให้โจทย์ให้รูปให้ข้อมูลให้วิชาความรู้มาเยอะแยะไปหมดแต่ว่าสิ่งที่พี่มุกทำเป็นประจำอาจจะไม่ทุกวันก็คือเราเอาสิ่งต่างๆที่เราเรียนอันนั้นนะคะเอามานั่งย่อยนั่งจด นั่งเลคเชอร์เป็นภาษาของเราอะค่ะหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วเป็นประจำต้องทำเป็นประจำด้วยนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเราดองเอาไว้อะมันจะยิ่งเยอะมากๆแล้วมันจะอ่านไม่ทันเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับความรู้ได้รับข้อมูลมารีบย่อยรีบจดรีบเก็บข้อมูลรีบอัปโหลดใส่ตัวเองเราก็จะจำได้ค่ะ ก็จะจำได้ง่ายขึ้นทำแบบนั้นเป็นประจำค่ะ ตอนอยู่ในค่ายสอวนก็คล้ายกันเลยค่ะคือเมื่อเราได้เนื้อหาได้ข้อมูลมาจากคุณครูอะค่ะเราก็ต้องเอามาอ่านเอามาย่อยให้มันเป็นภาษาของเราค่ะฝึกทำโจทย์เยอะๆค่ะมันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าใจในเนื้อหาต่างๆเหล่านั้นได้แต่ว่าสิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอค่ะได้ข้อมูลมาแล้วรีบย่อยรีบจดรีบจำเพื่อที่จะรับข้อมูลใหม่ในวันถัดไปคือต้องบอกว่าตอนที่เรียนสอวนค่ะเนื้อหามันเยอะมากๆข้อมูลมันเยอะมันโหลดมากๆยากมากๆที่น้องๆเด็กๆหรือเราในในวัยนั้นจะย่อยข้อมูลเหล่านั้นในทุกๆวันเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้เวลาแล้วก็วินัยเยอะมากๆค่ะ ประสบการณ์การเป็นเด็กค่ายสอวนนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะโชคดีมากๆเลยที่ครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสเข้าค่ายสอวน เพราะว่าวิชาที่เราชอบอยู่แล้วอะค่ะเราได้มีโอกาสได้ทำแลบได้เห็นมันในแบบที่มันเป็นจริงๆพี่มุกยกตัวอย่างสัตว์ต่างๆในวิชาอนุกรมวิธานเขาจะถูกเอามาดองไว้เป็นขวดโหลแล้วเราสามารถที่จะดูหยิบจับหรือว่าทำอะไรก็ตามในแลบนั้นนะคะเราสามารถเห็นสิ่งต่างๆที่เราเรียนในเนื้อหาแบบของจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วเป็นประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์หนึ่งในชีวิตเลยนะคะที่ครั้งหนึ่งเด็กม.ปลายคนหนึ่งได้มีโอกาสสอบในวิชาที่ตัวเองชอบแล้วก็ได้ไปสุดมันอาจจะไม่สุดสำหรับคนอื่นแต่มันสุดสำหรับเรานะคะคือเราชอบในวิชาวิชาหนึ่งมากๆแล้วเราได้มีโอกาสไปเรียนรู้ไปเข้าค่ายเพื่อที่จะพัฒนาด้านเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเป็นจุดแข็งของเราอยู่แล้วไปให้สุดในแบบที่เราเก่งในแบบที่เราเป็นได้ไปเห็นในวิชาที่เราแบบ ชอบเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ได้ทั้ง connection ดีๆจากคุณครูจากอาจารย์แล้วก็ได้มีโอกาสไปเข้าเรียนเหมือนพี่ๆมหาวิทยาลัยไปเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาไปเรียนที่แลบที่เขามีเรียกว่าของเล่นให้เราเล่นเยอะมากๆเลยค่ะ อยากจะบอกน้องๆม.ปลายทุกๆคนที่สนใจในสาขาต่างๆในวิทยาศาสตร์คือถ้าเกิดว่าเรามีความสนใจอยู่แล้วเราตั้งใจที่จะเรียนสาขาพวกนี้อยู่แล้วหรือว่าเรามีความสามารถเราชอบอยู่แล้วพี่มุกก็อยากให้ลองสักครั้งหนึ่งแค่ไปลองสอบดูคือจะเป็นน้องคนไหนก็ได้จะเป็นใครก็ได้ก็ไปลองสอบดูค่ะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแค่ลองสอบดูคือถ้าได้มันก็เป็นโอกาสหนึ่งในชีวิตเราที่เราจะได้ไปเรียนวิชาที่เราถนัดการที่เราสอบได้ก็แปลว่าเรามีความสามารถที่จะเรียนตรงนั้นได้อยู่แล้วเราก็มีโอกาสได้ไปพัฒนาความสามารถของเราให้เก่งยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็อาจจะนำมาซึ่งโอกาสต่างๆที่เราอาจจะเจอในข้างหน้าได้อีกเยอะแยะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการสอบเข้าหรือว่าแบบโอกาสในการแบบเก่งในวิชานั้นๆค่ะเพื่อนๆครูบาอาจารย์ connection ต่างๆก็เป็นโอกาสเยอะเลยค่ะ ชีวะคือชีวิตค่ะชีววิทยาสำหรับพี่มุกเป็นเรื่องที่สนุกมากค่ะสมากมากมากๆคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนเด็กๆอะค่ะพี่มุกก็มองว่าชีววิทยาเป็นวิชาหนึ่งที่มันมีคอนเทนต์ที่เราสามารถวาดรูปที่เราสามารถจดหรือว่าระบายสีอะไรแบบได้เยอะเพราะว่ามันจับต้องได้เมื่อเทียบกับเคมีหรือฟิสิกส์คือต้องบอกว่าชีววิทยาเนี่ยมันเป็นคนมันเป็นสัตว์มันเป็นร่างกายมันเป็นต้นไม้มันเป็นโลกมันเป็นก้อนหินมันเป็นอะไรก็ตามที่เราเห็นเป็นชิ้นๆแต่ในขณะที่พี่มุกเทียบกับเคมีหรือฟิสิกส์ที่มันเป็นนามธรรมมากกว่าเคมีอาจจะเป็นพันธะหรืออะไรที่เรามองไม่เห็นหรือฟิสิกส์ก็ตามอาจจะเป็นเรื่องแรงหรือว่าเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าในขณะที่ชีวะเนี่ยเราเห็นเรามี content เราวาดรูปได้ตอนนั้นพี่มุกก็เลยชอบชีวะมากๆก็เลยจดเลคเชอร์วาดรูประบายสีทุกวันแล้วก็สนุกอยู่กับการจดด้วยปากกาสีต่างๆระบายสีด้วยสีต่างๆวาดเป็นรูปต่างๆแล้วก็จดโน้ตให้สวยสนุกกับการจดโน้ตให้สวยค่ะก็เลยเป็นที่มาของการแบบชอบชีววิทยาในตอนนั้นนะคะแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเราได้ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆเราได้เห็นความเชื่อมโยงของตัวเรากับวิชานี้มากขึ้นเรื่อยๆคือพี่มุกยกตัวอย่างชีววิทยาเนี่ยมันเป็นวิชาที่อธิบายตัวเราในฐานะชีวิตชีวิตหนึ่งในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นร่างกายของเราร่างกายของเราก็เหมือนเหมือนรถยนต์มันก็ต้องมีคู่มือว่าเราควรจะใช้งานมันยังไงเราควรจะกินอะไร ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้นแบบนี้ ทำไมเราถึงชอบกินของอะไรหวานๆ ทำไมเราถึงเล่นมือถือแล้วเล่นได้เรื่อยๆ เล่นแล้วรู้สึกเหมือนแบบหยุดไม่ได้ ทั้งหมดเนี้ยมันอธิบายได้ด้วยสิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราในสมองของเรา มันคือชีววิทยา มันทำให้เราเข้าใจเวลาที่สมมุตินะคะ ไปเดินป่า แล้วเราเห็นต้นไม้ เราเห็นสัตว์ต่างๆ มันทำให้เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆเหล่านี้จังเลย แล้วเราสามารถอธิบายได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมันทำงานยังไง มันมหัศจรรย์ยังไง เพราะว่าเรามีความรู้พื้นฐานบางอย่างอยู่ในหัวอยู่แล้ว มันทำให้เราเห็นความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้จริงๆค่ะ จริงๆค่ะ ถ้ามหัศจรรย์ที่สุดก็ต้องเป็นเซเปียนนะคะโฮโมเซเปียนเนี่ยแหละค่ะ มนุษย์เนี่ยแหละค่ะ ถ้าลองย้อนกลับไปดูแบบโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดขึ้นมาเขามีสัตว์อยู่เยอะไปหมด มันมีอะไรแบบเกิดขึ้นมาเยอะไปหมด แต่ว่าแบบพอถึงยุคสมัยนึงแล้วการเกิดขึ้นมาของของมนุษย์อะมันทำอะไรได้เยอะมากๆ ทั้งแบบเรารวมตัวกัน คือมันไม่มีสัตว์หรือลิงชนิดไหนที่จะรวมตัวกัน แล้วก็แบบสมมุติเงินขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนกัน หรือว่าแบบสร้างจักรวรรดิขึ้นมา แล้วก็ล่มสลายไป แล้วก็แบบจนสร้างเมืองสร้างอะไรจนจนมาเป็นเราในทุกวันนี้ที่เราแบบใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เออ อธิบายยาก อธิบายยากมาก ถ้าเป็นตอนนั้นบทที่ชอบมากๆที่สุดช่วงนั้นตอนเด็กๆจะเป็นเรื่องอนุกรมวิธานค่ะ ชอบเรื่องสัตว์มากเลย เพราะว่าแบบเขาจะแบ่งสัตว์ สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ออกเป็นออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะเอ่อให้เราดูเลยว่าแบบเออแต่ละสปีชีส์มันเป็นยังไง เรายิ่งเราได้มีโอกาสไปเรียนในค่ายสอวนที่เราได้เห็นสปีชีส์ต่างๆที่มันมีเอกลักษณ์ของมัน สมมติสัตว์เป็นข้อเป็นป้องสัตว์มีกระดูกสันหลังกบที่แบบเออมีลักษณะเฉพาะตัวของมันหรือนกหรืออะไรแบบเนี้ยเราได้เห็นโครงกระดูกเราได้เห็นแบบลักษณะทางกายภาพของมันน่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกสนุกมากที่จะเรียนวิชาอนุกรมวิธานอันเนี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราโตขึ้นมาอย่างที่บอกค่ะ เรื่องที่น่าสนใจกลายเป็นเรื่องของชีวิตเรา ชีวิตเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งร่างกายร่างกายหนึ่งอ่ะมันมีระบบต่างๆที่มันทำงานสอดคล้องกันให้เรามีชีวิตอยู่ในทุกๆวันที่เราแบบมันมีเบื้องหลังที่เป็นชีววิทยาที่แบบถ้าเรารู้แล้วเราใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับมันแบบเนี้ยมันทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นค่ะ มันอธิบายความเป็นเราสิ่งที่เราเป็นในแต่ละวันได้แบบดีมากๆ ก็เลยมองว่าชีวะจริงๆแล้วมันก็คือชีวิตของเรา บนโลกใบนี้ที่เราเกิดมาเนี่ยแหละค่ะ ตอนสมัยที่เรียนตอนนั้นอยู่ประมาณมสี่มห้าค่ะวิชาชีวะก็เป็นวิชาอย่างที่บอกว่าชอบจดมากชอบวาดรูปเพราะมันมีรูปอะไรให้วาดเยอะมากวิชาอื่นมันไม่ค่อยมีรูปให้วาดค่ะแต่ชีวะมีรูปให้วาดแล้วเราก็ดันเป็นเป็นมนุษย์ที่มีปากกาสีเต็มกระเป๋าไปหมดแล้วอะไรก็ไม่รู้จะต้องซื้อปากกาปากกาเยอะมากๆเราก็แบบชอบวาดรูปชอบเขียนชอบจดอะไรแบบนี้อยู่แล้วที่สนุกที่สุดคือการได้จดให้มันเป็นสีสีแล้วการเห็นสายรุ้งบนหน้ากระดาษในสมุดของเรามันเป็นอะไรที่แบบฟินมากๆค่ะเราไม่ได้ใช้แค่กระดาษปากกาสีแต่เรายังมีโพสต์อิทมีสติ๊กเกอร์วาดเป็นรูปขึ้นมาอลังการมากค่ะเหมือนเราเขียน friendship หรือทำงานศิลปะอะไรบางอย่างอยู่เลยซึ่งการที่เราทำสิ่งนั้นออกมาได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีเพื่อนๆอีกจำนวนหนึ่งที่รอรอติดตามรอเป็นรายสัปดาห์เลยว่าแบบโอเควันนี้จดอะไรมาขอยืมไปอ่านหน่อยก็ก็จะเป็นระบบยืมเวียนทั้งห้องแบบนั้นหรือไม่ก็ระบบถ่ายเอกสารเอาไปยืมอ่านก็สมุดชีวะของพี่หมูก็เลยเป็นสมุดเรียกว่าเป็นสมุดประจำห้องเลยค่ะที่ทุกคนเขาก็จะขอยืมเอาไปอ่านมันก็สนุกมากค่ะตอนนั้นแบบภูมิใจแล้วก็ยินดีมากๆที่เพื่อนๆอ่ะเห็นผลงานของเราแล้วก็ได้ใช้หนังสือของเราเอาไปอ่านเราก็แบบภูมิใจมากๆก็จะถามว่าเอาเวลาที่ไหนไปทำแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะเวลาที่เอาไปทำคือหลังเลิกเรียนค่ะช่วงที่รอระหว่างรถติดยังไม่ได้กลับบ้านนะคะช่วงนั้นน่ะไปนั่งอ่านหนังสือแบบตามห้างเพื่อที่จะแบบนั่งทำนั่งวาดนั่งจดอันเนี้ยให้สวยงามแล้วก็ค่อยกลับบ้านได้แล้วการที่เราทำแบบเนี้ยเป็นประจำทุกวันน่ะไม่ได้คาดหวังความรู้ด้วยค่ะเอาจริงๆแค่อยากวาดรูปให้สวยแต่ว่ามันสวยแล้วมันก็ทำให้เราจำได้เอง จริงๆตอนนั้นก็พยายามมากๆเลยค่ะกับการจัดตารางเวลาเป็นช่องๆเพื่อที่จะตอนเช้าตื่นมาอ่านหนังสือก่อนแล้วค่อยไปโรงเรียนหรือแบบเลิกเรียนแล้วเวลาเท่านี้ถึงเท่านี้จะอ่านหนังสือก่อนคือพยายามมากค่ะที่จะทำแบบนั้นแต่ว่าก็ค้นพบกับตัวเองแล้วว่าทำไม่ได้ค่ะสุดท้ายแล้วอ่ะอะไรที่มันจะ work คือสิ่งที่มันจะเป็นกิจวัตรหรือเป็นนิสัยของเราค่ะอย่างแรกที่ work เลยคือโอเคหนึ่งการเรียนพิเศษ กับการเรียนในห้องเรียนเพราะว่าเราหนีไม่ได้ค่ะยังไงซะเราก็ต้องใช้เวลาของเราเองกับการเรียนพิเศษตรงนั้นที่มันถูกล็อกตารางไว้เรียบร้อยแล้วกับเวลาที่โรงเรียนที่อาจารย์เขาจะแบบใส่ความรู้มาให้เราอันนี้เราก็หนีไม่ได้เราก็ต้องนั่งเรียนให้มันจบถึงแม้ว่าเราจะอยากเรียนไม่อยากเรียนหรืออะไรก็ตามเราก็ต้องเรียนให้มันจบอันนี้เราหนีไม่ได้ยังไงซะเราก็จะได้รับความรู้จากช่วงเวลาพวกนี้ที่มันล็อกไว้แล้วแล้วก็อีกช่วงนึงคือช่วงเวลาที่เรา ว่างและสะดวกค่ะ อย่างที่พี่มุกบอกว่าพี่มุกมีช่วงเวลาที่ระหว่างเลิกเรียนรอกลับบ้าน เป็นช่วงว่างๆ ว่างเปล่าเลย เราก็เลยใช้เวลาตรงเนี้ยที่มันมีทุกวันเป็นกิจวัตรของเราเนี่ยในการอ่านหนังสือในการทำสิ่งนี้ แต่ถ้าส่วนตัวพี่มุกเองต้องจัดเวลาเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่าง สมมติมีเวลาว่างทั้งวันหนึ่งวันต้องจัดเวลาเพื่อทำสิ่งต่างๆเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรที่บังคับอะค่ะ มันก็ค่อนข้างยากค่ะที่เราจะโฟกัสกับอะไรบางอย่างเป็นประจำ โอเค พี่มุกก็เลยอาศัยช่วงเวลาที่มันมีอยู่แล้วในแต่ละวันในการหย่อนสิ่งนี้เข้าไปแล้วก็ทำเป็นประจำ มันก็เลยทำได้เป็นประจำค่ะ ค่ะ ก็พี่มุกมีหนังสือทั้งหมดสี่เล่มนะคะ ก็มีเลคเชอร์สรุปเข้มชีวะม.ปลายค่ะ เลคเชอร์สรุปเข้มเคมีม.ปลาย เลคเชอร์สรุปเข้มฟิสิกส์ม.ต้น แล้วก็เลคเชอร์สรุปเข้มเคมีม.ต้นทั้งหมดสี่เล่มด้วยกันนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ สั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ของสำนักพิมพ์เลยนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ถ้ามีความตั้งใจอะไรแล้ว ก็ลองทำดูสักครั้งหนึ่งค่ะ จะไม่ใช่คำอวยพรที่ดี แต่ว่าแบบก็ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ลองทำดูก่อน ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ลองพิสูจน์ตัวเอง พี่มุกบอกเลยว่าทุกความพยายามที่เราใส่ลงไปอะค่ะ ไม่มากก็น้อยมันก็ต้องเกิดผลดีอะไรสักอย่างอยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดว่าเราลองไปสอบแล้วมันเป็นทางของเราเราก็จะได้มีโอกาสไปต่อในทางนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองไปสอบแล้วมันไม่ใช่ทางของเราก็ไม่เป็นไร ยังมีเรื่องอีกเป็นร้อยๆเรื่องหลายๆเรื่องบนโลกใบนี้ให้เราได้ลองทำค่ะ ก็ไปลองทำอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกอย่างที่ตั้งใจในชีวิตค่ะ อะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบคณะอะไรที่อยากจะเข้าให้ได้ สอวน อะไรก็ตามที่อยากจะทำให้ได้ในชีวิตนี้ ความตั้งใจของชีวิตนี้นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งใจค่ะ ก็อยากให้รู้ว่าถ้ามันไม่ใช่ทางหนึ่ง มันก็จะต้องมีอีกทางหนึ่งเสมอค่ะ จริงๆ ไม่เป็นไรเลย พอเราโตขึ้นมาเราจะรู้ว่ามีอาชีพอีกเป็นร้อยๆอาชีพบนโลกใบนี้ให้เราได้ทำค่ะ